ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับช่องของอาววิทย์ Channel อีกครั้งหนึ่ง ครับวันนี้ก็มา รับชมรับฟังพยากรณ์อากาศโดยอาววิทย์ Channel เป็นอีกหนึ่งวันครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับวันนี้ ตรงกับวันที่ 30 มิถุนา 2564 ขณะนี้เวลาประมาณ 15 นาฬิกาพี่น้อง ชาวนาทุกท่าน อันเป็นที่เคารพรัก ทุกท่าน เป็นอาชีพ ที่ มีความภาคภูมิใจ เป็นอาชีพที่ ได้รับสืบทอดมรดกมาจากรุ่นสู่รุ่น นะครับพี่น้อง ถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ชาวนา และเกษตรกรไทยจะมีความ ล่าเริงเป็นพิเศษนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศตอนนี้เวลานี้นะครับผม 15 นาฬิกากับอีก 40 นาที กำลังมีหมู่เมฆ รวมตัวเป็นหย่อมใหญ่ๆเลยพี่น้อง เป็นหย่อมใหญ่ๆเลยครับกำลังรวมตัวกันเป็นหย่อมใหญ่ๆนะครับผม แต่จะไหลพัดผ่านไปทางไหน <laughs> ตอนนี้สงสัยนะครับ อาวิทย์กำลังมีความสงสัยอยู่ว่า มันจะตกลงที่นาของอาวิทย์หรือไม่นะครับพี่น้อง โอ้ยเวียนหัวมาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้อง รวมตัวกันเป็นทะมึนทึนทึกเลยครับโอ้ยไปซ้ายเจ้าสิไปซ้าย เจ้าคือบ่กลับขึ้นมาสาเกินโอ้ยเจ้าเบื้องหน้าข่อยนี้แห่งกันตันอยู่นี่นะ ว้ายแม่เอ้ยกลับคืนมากลับคืนมาเอาพัดไปละพัดกลับคืนมานะครับผมพยากรณ์อากาศคาดว่าจะพัดกลับคืนมานะครับผมถ้าหากว่าเมฆก้อนนี้พัดกลับคืนมาจะมี ฝนลงมาอย่างแรงนะครับตามที่อาวิทสันนิษฐานและสันนิเดาเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนะครับพี่น้องโอ้ยไปใส่น้อ ไปหวังหวังแล้ววันแบบว่ามีความหวังแล้ววันนี้เอาตาย ก็เป็นอย่างสี่แหละครับพี่น้อง ไปหวังหวังแบบว่ามีความหวังเลยว้าย ทางนี้ก็เริ่มแจ้งแล้วครับ ลมก็เริ่มหยุดแล้วครับ เว้ยเมื่อความคิดสงสัยคงจะได้สูบน้ำเหมือนเดิมครับพี่น้อง คงจะได้สูบน้ำเหมือนเดิมครับ มืดอิมลึนทึนทึกครับพี่น้อง อุ้ย แบบนี้ก็ไม่ได้มีลุ้นแล้วครับพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์ลบ มาสิ ลงมาแรงๆโอ้ยตอนนี้สงสัยคงจะพัดไปถึงสกลนครนครพนมแล้วครับพี่น้อง ฝั่งทางสกลนครนครพนมเป็นยังไงบ้างครับผมตอนนี้รายงานอากาศสภาพ รายงานสภาพอากาศกลับคืนมายังอาววิทย์ Channel ด้วยนะครับ พี่น้องผมทางฝั่งสกลนครเวลานี้เป็นยังไงบ้างครับผม เวลาประมาณบ่าย 3กว่าๆครับบ่าย 3:45 นาทีครับพี่น้อง ทางสกลนครนครพนมบึงกาฬ นะครับอุดรร้อยเอ็ด หนองคายมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญเป็นยังไงบ้างครับพี่น้องฝั่งทางโน้นครับพี่น้องครับ จะสิว่าเป็นคือกันกับทั้ง ด้านของอาวิทเด้อมีแต่เมือดซื่อๆนี่สงสัยสิได้เจรจากับแต่จำแล้วไม่ เลี้ยงปูแบบใดบุนี่ ยังใดยังจังได้จังไหนจังไม่ว่าให้คึมตัว ตกเพิ่นนี่มันว่าแม่นแล้วมันต้อง คึมเพิ่นมาตกตัวเนาะพี่น้องเนาะจังสิถูกต้องเอาครับสำหรับวันนี้ก็จบการรายงานข่าวด้านสภาพอากาศพยากรณ์อากาศของประจำวัน พุธที่ 30 มิถุนา ปีพ.ศ. 2564 ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับพี่น้องขอบคุณครับพี่น้องทุกๆท่านสวัสดีครับ